みんなで勝ちに行くぞ！
เตยหัตถยา สตาร์ดังวอลเลย์บอลหญิงไทย โชว์ปลุกใจเพื่อนๆ เป็นภาษาญี่ปุ่น ก่อนบู๊ลูกยางลีกญี่ปุ่น เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่นหนึ่ง ประเทศญี่ปุ่น ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เกมในสัปดาห์ที่ สิบ ของโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่ ทีมอันดับที่ หก ของทีมหัตถยาบำรุงสุข บอลเร็วทีมชาติไทย ลงสนามพบกับฮิตาชิ ฮัตเตโมะ ริวาเล ทีมอันดับ เก้า ของตาราง ก่อนจะเริ่มขึ้น เตย หัตถยาบำรุงสุข ได้พูดปลุกใจเพื่อนๆ เป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งแปลเป็นไทยว่าพวกเราจะชนะไปด้วยกัน และจบเกมโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่ เอาชนะฮิตาชิ อัตเตโมะ ริวาเล ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต สามสิบต่อยี่สิบแปด สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ โดยหัตถยาทำไปทั้งหมด สิบเอ็ด แต้ม มาจากเกมลุก หก แต้ม บล็อก สี่ แต้ม และเสิร์ฟ หนึ่ง แต้ม สำหรับเตย หัตถยา ปัจจุบันรั้งอันดับที่ หก มิดเดิลบล็อก ที่ทำคะแนนได้มากที่สุดในวอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่นหนึ่ง ประเทศญี่ปุ่น ส่วนอันดับหนึ่งตกเป็นของทัดดาวนึกแจ้ง อีกหนึ่งบอลเร็ววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย